อย่าโดนดักว่ะ
กูเริ่มไม่ไหวอ่ะมึงละไอไอไอเอลซู
อะไรทำอะไร
<laughs>
อุ้ย
สวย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 
มีผมอยู่ผมเปิด ulti แค่นั้นแล้วผมเข้าไปฟันแล้วยับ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 แล้วผมเข้าไปฟันยับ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 
อย่ากลัวอย่าถอยมาอย่าถอยมาผมยิงให้อยู่ครับผมเป็นโปร sniper
ยับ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 
โอ้ย โอ้ยใจเย็นพี่เอกพี่
โอ้
จอกว่ะ
เอาเอาเอาได้ บัฟกูนะผมจัดการเองเว้ย
มันคืออะไรมันไม่มี cooldown หรอโหลเอ้ย
คิวกอดซิกแซก
จิกแสก
คิวกอด
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่องย่าตาลีบันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นคิวกอดกันนะครับก็คิวกอดไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากนะครับถ้าเปิด skill หนึ่งก็ปกติก็ตีประมาณนี้รัวเร็วแรงอะไรอย่างนั้นนะก็ไม่ได้แบบถึงขั้นโกงอะไรหรอกแต่ว่า signature ของตัวนี้เลยก็คือไม่ใช่ ulti เหมือนกันครับ <laughs> ulti ก็ปกติ signature คือ skill สองครับถ้าเปิดแล้วมันจะกลายเป็นปลาไหลนินจา เดี๋ยวดูกันว่าถ้าอีกฝั่งเจอแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไง ลงไปเลยหนูพี่สองคนพอละ
ถ้ายังไม่ทำอะไรผม
ขอเบาๆนะอันนี้แบบว่าอ่อนให้สักนิดหน่อยก็ยังดีเพราะว่า
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเลียวเว้ย
เห็นแก่คลิปที่จะลงไม่เอาตัวนี้คุณเองมันโง่เ
เลียวเว้ย
<laughs>
พื่ออะไรผมบอก
ตัวนี้เจ๋งคุณยังไม่หย่มแบกเลยแบกให้ดู
กาก คุณมั่นใจใช่ไหม
ไม่มั่นใจ
คุณมั่นใจนะถ้าว่าคุณจะเอาไอ้ตูเลนลงมาจ้าก็ได้ไป
คุณแบกได้อยู่แล้วผมเล่นตัวนี้
มาจ้าแม่งจังไรจริงคุณแน็ก
มันกาก
กากอะไรอ่ะโดนไอ้แม่งเกือบตายหลายรอบแล้ว
ตัวมันบางไงเจอตัวหนาไม่เก่งหรอก
ไอ้ตัวดำน้ำก็ได้ไป
ไม่เอาผมอยากเล่นตัวนี้
โอ้ โหดตรงไหนผมไปเทสมา
เล่นไม่เป็นนะเด็
เอ้าผมจะรอดูนะว่าคนเล่นเป็นมันจะเป็นยังไง ยังไงก็มีตูเลนฝั่งนั้นน่ะ
จะเจอมือปืนไม่มี
Let's go
ตูเลนรากิลเดอร์แดก
วู้ฮู้วู้ฮู้โจโจโจ
เฮียนี่เฮียจัดเลย
โจโจโจ Let's go man bro
ซีซีโคตรแม่โคตรพ่อคุณเคียวเองนะผมไม่ยุ่งนะ
โอ้นาย
โอ้โห
ผมไปเอาเอลซูดีกว่า
เอ้าอะไร
ตัวไก่เนี่ยฮ่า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 โอเคทุกคนก็ปลาไหลครับชุบน้ำมันแค่นั้นแหละพูดสั้นๆ
อืม
โอ้ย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 
เอาเอาจัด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 
เฮียตูเลนแม่งเกินไปเฮียตูเลนมันคือเทพกึ่งๆงั้นอ่ะ
อุ้ย อุ้ย ไม่ได้กึ่งอ่ะโอ้เฮียพูดไปเรื่อยไม่มีหรอก
ตูเลนไปยุ่งกับดินดิสได้ไหมอ่ะ
อะไรพี่เอาพี่เอาพี่ไม่ได้เล่นเอาพี่เล่นคลิปก่อนเหรอ
ใช่ไปคลิปกัน
เอาพี่ชายน่ารักเชียว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยลินดิสโหดจริงว่ะ
อ่อนให้อ่อนกิลเดอร์นี่มันได้ปรับ
ใช่
damage ไหมนอกจากมันยิงไหล
โดนกูโดนกูโดนกูฟัน
โอ้ยโอ้ย
มันเบาจังวะ
อุ้ยอุ้ยเอาเอาสแปมสแปม
ยิงให้มันโดนน้องเอลซ
มูองไม่เห็นครับมันไม่ได้อยู่ในแมปมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ตา มีตาหรือเปล่าเป็นเธอได้ไหมอ่ะ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
<chuckles>
กูจะหาแม่งดีเอลซูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟันฟัน
อุ้ยอุ้ย
ฟันลูกฟันลูกฟันลูกฟันนะกูบอกให้กูเจอตัวเด้อ จังหวะนี้ตูเลนโดนนะครับยังไงใครอยู่ใครไป
คือไง
ใครใครโดนอะไร
เออ
โดนไงโดนดักฆ่า you know that way เฮ้ยมีคนตี dark อยู่คุณแอ็ก
นักข่า
รู้ได้ไงอ่ะโปรหรือเปล่า
มีคนตี dark อยู่ผมไม่ให้ด้วยแค่นั้นแหละ
โปรหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
ลินดิสฝากด้วย
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
เป๊ะนี่แหละนี่แหละนี่แหละ ขับอะไร
Damage รถทำไมมันห้าร้อยเองวะ
ขับอะไร
โอ้
ไอเอลซูที่ผมว่าผมเริ่มไม่ไหวกับมันแล้วผมจะลอบกัดมัน
ตายไม่รอดหรอก
ผมผมผมเปลี่ยนใจละ
รอบกัดอะไรเพื่อนผมรอบกัดอะไรเพื่อนผม
โอ้ย
ผมมีผมมีคนดูให้ผมเลย
รอบกัดอะไรเพื่อนผมรอบกัดอะไรเพื่อน
โอ้ยเออใช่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 
ไอ้เหี้ยที่มึงเป็นอะไรเป็นเทพเหรอ
ผม ผมเริ่มผมเริ่มผมเริ่มรู้แล้วมันโกงยังไงมาเลย
อยากโดนหนักๆอ่ะได้ไหมร้อยคิวอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ยัง นั้น
งอมแบบคลิปลงไปแล้วแบบเศร้าแซดอะตอนตัดน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
นั้น มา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 
แบบดักหน้าบ่อเลยอะไรอย่างเงี้ยดักหน้าป้อมอะไรอย่างเงี้ยปั๊มคิวไก่ตันอ่ะบล็อกฟุตอะไรอย่างเงี้ย
มามามา อืม เดี๋ยวจัดให้พี่ชายในเจล
เฮ้ยเฮียทำไมมาเจอตรงนี้กูเห็นอยู่ด้านซ้ายเมื่อกี้
อย่า ไปไหน
โอ้ยเบาชิบหายอันติ
ไปไหน โอ้ยโอ้ยโดนโดนลากโดนลากเอ๋อ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เหี้ยโดนดักว่ะ
กูเริ่มไม่ไหวอ่ะมึงละไอไอไอเอลซู
อะไรทำอะไร
<laughs> โดนแล้วหลอกโอ้โหโดนแล้วหลอกโอ้คนแก่โอ้คนแก่โดนแล้วหลอกลุงลุงโดนแล้วหลอกกับลุง
อุ๊ย
สวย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 
มีผมอยู่ผมเปิดอันติแค่นั้นแล้วผมเข้าไปฟันแล้วยับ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 แล้วผมเข้าไปฟันยับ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 
อย่ากลัวอย่าถอยมาอย่าถอยมาผมยิงให้อยู่ครับผมเป็นโค้ช sniper
ยับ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 เนี่ยทำไมอ่ะ
อ่ะเอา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 
อ๋อเฮ้ยผมไม่รู้ผมไม่เห็น
เงียบไหมอ่ะไอเอลซูมันมีตาป่าวะมันยิงอ่ะ
ผมไม่เห็นตัวไงอะไร
ตูเลนมันอยู่ไหนวะมันเงียบแล้วน่ะมันงอมหรือเปล่า
ไม่อะไม่ธุระครับธุระครับ
หรืออะไร ป๊อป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 
อ้าวอะไรอ่ะ
มังกรกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยตายอีกแล้ว
อุ้ยค้าง
ตาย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 เอาค้างเลยตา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 ยกูเอากู
ไอ้เหี้ยเกมเด้งเลยเฮีย สายฟ้ามันเอาผมเนี่ยอุ้ยแอปแอปแอปอะไรเนี่ยขึ้นมาอุ้ยแอประเบิด
อ่ากำลังหลักของพวกเองได้หลุดไปแล้วเว้ย
เว้ย เอาอีกแล้ว
อือฮึ
ถอนก่อนไหม
ไม่พอไม่พอ
พอดพอดพอดดิเอ้ยโกงไปเปล่าเอ้ยสองสองเหรอ
ก็ขี้โกงเลย เอ้าหยุดกดหยุดกดยอม
อ่า
ถ่ายคลิปอยู่
แพ้เฉยไปนึงนึง
เอ้ยอยู่ทำไม
หยุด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 
เอ้ารอไงเท่าเทียม
เออรอหน่อยดิเท่าเทียมดิเอ้ยเอ้ย
เอ้ย เท่าเทียมมาต้องสองสองดิวะ
เอาก็เสนอมาสามสองเองอ่ะเอ้า
เสนอแต่ว่าไม่ต้องสนองก็ได้ป่ะ
เออ เออ พิมพ์วินวินหน่อยพิมพ์พิมพ์พิมพ์วินเลยพิมพ์
เอาก็พร้อมตามให้เนาะ
เฮียยำกูเกินกิลเดอร์แม่งกดดี
โอ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่เอกพี่
โอ้
จอกว่ะ
เอาเอาเอาได้ บัฟกูนะได้ toxic ร้อยใช่ไหมเดี๋ยวเราตุเรนก่อนนะมันยำคนอื่นมันไม่สนุกเท่ายำเท่ายำตุเรนไง
มาหกมาหกโหโคตรโคตรเกมแค่นั้นแหละ
แล้วไอ้ตุเรนไม่งั้นพี่จบแล้วนะ
อ้าว
ก็จบเดจบได้ปะล่ะ
จบได้ จบได้ปะล่ะเออ
จบได้ทำไมจบไม่ได้
จบได้ปะล่ะจบได้ปะล่ะจบเพื่อนผมได้ปะล่ะ
ถ้าอยากจบก็จบได้
เหรอ
มาดิ
เป็นเธอได้ไหมที่ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ไปไหนไปไหน
ตายอยู่ดีถ้าเขาวิ่งไปตรงนั้นเขาตายอยู่ดี
อุ้ยเหี้ย
<laughs> เป็นแผนที่ผมวางเอาไว้เพื่อให้คุณหมด
อุ้ย
skill และเพื่อนผมจะมายิงคุณ
โอ้แล้วโหลดเนี่ยนะเฮีย
มันเป็นแผนการหลอกล่อ
เนี่ยเออเพื่อนเฮ้ย
ดันเลยคุณแน็กดันเลย ระหว่างนี้เราโกยเท่าที่โกยได้
มันจบดีมันจบดีจบดีจบดีจบได้ปะล่ะ
เย็นใจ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 เย็น
เออ รู้ลิศส่งทิลินดิสยัง
หนร้อยอวอร์ดก็ไม่เปิดดูดิโคตรขี้โกงเลย
ดูดิดูดิเออขี้โกงจริงเหรอ
มันล่องหนร้อยคนแบบช่วยไหนอะ
ยิงก็ยิงไม่ได้
เข้ามาเข้าไปในป้อมแม่งยังไม่เป็นไรเลยอะหลังจากนี้ผมเองคุณไปยืนเฉยๆคุณแน็ก ผมคนเดียวพอ
มัน มันโดนมันถ้าออกจากสถานะเดินป่ามันออกโดน
งั้นคุณห้ามใช้เดินป่า
เอาผมจะ
เดี๋ยวผมจัดการเองก่อนเดี๋ยวเขาร้องอะไรเงี้ยว่าแบบเราโกงอย่างนั้น
มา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 ลองลอง
คุณใช้เลยผมว่าคุณคุณใช้เลย
ใจกัน
ใช้เลยไปเอาแม่งเลยเฮียกูเริ่ม
<laughs>
จอกอะ
ไม่ไหวแล้ว
จอกจริง
เอาแม่ง
อาลาลาลาปะจู
เดินป่า
เปิดแผ่นก็ไม่ช่วยนะเนี่ย
กูว่าว่าทำไมเขาเดินเหยียบแถบเอลซูแล้วไม่เป็นไรไอ้เหี้ยแล้วกูลองทำบ้างกูเจ็บชิบหาย อุ้ยเครียดแล้วนะสตันไม่โดน
ไหนแล้ววะ
โอ้
สวยสวยพี่พี่นุสวยพี่ชาย
ไหนแล้ววะ เนี่ยมันหายเนี่ยมัน
อยู่ในป่าอยู่ในป่าอยู่
เฮ้ย
มันล่องหนร้อย
ในป่าอยู่ในป่าอยู่ในป่าอยู่ใน
ไอ้เหี้ยล่องหนแล้วกด warp ได้
โคตรน่าเกลียด
ป่าอยู่
ด้วย
เลยเหี้ย
ในป่าอยู่ในป่า
น่าเกลียดจัด
อยู่ในป่าไหมเนี่ย
ไม่อยู่ผมเล็งอยู่
ฮ่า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 
ไม่ไม่ตัวเขาล่องหนไงตัวเขาล่องหนได้ ล่องหนในป่า
ใช่แล้วไม่โดน damage เหรอโดน damage ไหม
ใช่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 
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยแถบ อะไรกูเริ่มโอ้
อะไรอะไรไปไหนเฮีย
ย เป็นเธอได้
ก็บอกว่าผมไม่มี
พี่ชายพี่ชาย
ไหม
ประโยชน์เว้
โอ้ไปไหนมากลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ย
เป็นเธอได้ไหมโอ้ยยิงดักกูอีกกูเดินข้ามป้อมเลยแค่นั้นแหละโอ้ยมีแถบระหว่างป้อมอีกโอ้
โอ้
ย
ได้
ยโอ้ยหวานเจี๊ยบมันแย่
แค่นั้นแหละเอลซูตายหนึ่ง
เอ้า
แต่ถ้าผมยังทำงานอยู่ผมไม่สน
ลาก่อนตัวเล่นตายอีกหนึ่ง
โอ้โหกูฆ่ายังไงในวันนี้
จนมันโกงเกินมันอยู่ในป่ามันล้างหุ่นน่ะอยู่ในป่านั่นเลยเอาไปแล้ว
มันไปไหนแล้ววะ
แล้วไม่โดน damage เลยแล้วเช็คไงเนี่ยวัยรุ่น
ก็เช็คได้ถามดูว่าอยู่
เดี๋ยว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 แก้ครัวแป๊บเดี๋ยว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 
อยู่หรือเปล่า
มันอยู่ในป่าอยู่อยู่ในป่ามันก็
ตัวเช็คดิ
เออ
งั้นอยู่ดี
ถามดูว่าอยู่หรือเปล่า
ถามว่าอยู่หรือเปล่าถ้าเขาตอบก็แปลว่าอยู่ เชื่อพี่ดิว่ามันไม่ใช่ฝันร้ายของเองเว้ยฝันร้ายของเองคือคิวกรอส
ไม่ใช่เหรอ
ไว้ก่อนเลยคิวก่อนสามสิบไว้ก่อนสามสิบนี่อายุหรือตัวเลขอะฮัลโหล
สามสิบ
เฮ้ยเชื่อพี่ดิมันเป็น
ฮัลโหล
assassin นะเว้ยนักฆ่า
นักฆ่า
เออดูดิ
นักฆ่ากูยังเกรงกลัวอยู่เลย
ยอดนักฆ่าใช่ไหม
เฮ้ย ชิบหายแล้วกูว่าเขาเปิดอัน็ตีมาอีกแล้วไอ้เหี้ยชอบ
เย ด
เนี่ยอ๋อ
มีอะไรพีคๆมาให้กูดูอะ
รู้แล้วเมื่อกี้แกล้งใช่ไหมนี่เอาจริงแล้ว
ไม่ได้แกล้งก็เอาจริงตลอด
เอากาจริง
เออผมโดนแล้วนะผมโดนบินดินเก็บ
เอาแสดงว่ากาจริง
เหี้ย
โอ้ยเยี่ยแรงเกิน กูโดนสตันเลยเนี่ย ไอตูเลนแม่งไม่ไหววะเคลียร์ตูเลนได้หน่อยกว่านี้ไม่ไหวเลย
โอ้ยโคตรเกลียดอะตัวเลมอน
มันเอามันเอา Holy Dragon ไปแล้ว
มาวะ
ใจเย็นๆเฮีย
มาวะมามาก่อนมาเล่นก่อนมา เล่นก่อนมาเชื่อ
เอลซูเอ้ยคุณแอกปล่อยเอลซูมาก่อนดิ
เข้าไป เฮ้ยทำไมตอนนี้ score kill มันสูสีนะตอนนี้สูสีนะบอกไว้ก่อนนะ
เอลซูมานี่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 เอลซูมาตรงเลนกลางหน่อยเลนกลางเลนกลาง
มาไหน
อะไรอะไรทำไมไ
ทำไร
หน้าบูหน้าบูเออมีแผนเอออย่าพึ่งก่อน
ม่ไม่ไป แขนแขนแขน
<laughs>
เดินมาหน้าบ้านพี่หน่อยมีอะไรจะทดลองนิดนึง
เด็กแขน
ทำไรวันนี้ได้ไหมล่ะ
เออเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เอารอบไปครับ
ไม่รอไม่รอไม่รอไม่ฆ่าไม่ฆ่า
ขออนุญาตวางตรงนี้ไว้ก่อนนะการโป๊ะ
ครับพี่เออก็เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาอีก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 
เฮ้ย
อีกอีกระวังอีกวางแถบ วางแถบ
ไม่วาง
วาง
วางไหม
วางแถบอันนึงเทสก่อน
ไม่ไม่เทสเลยนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวตาย
มันไม่ตายหรอกเว้ย
เราไม่ตายแล้วไงผมก็ต้องยืนบ่อยอย่างเดียวดิงั้นน่ะ
เดินบอกอะไร
ใช่ พี่ก็ได้เลือดรัวๆผมก็ตายรัวๆดิเอ้า
ไม่ตายหรอกแหมเอ้ย
ตายดิ
แล้วใจอู
กู้เริ่มไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้วอะ
เนี่ย
กูแรกเกียร์วันนี้ผมไม่หนุกแล้ว
หาไม่เจอ
แล้วสรุปเอาคลิปก่อนมาทำคอนเทนต์อะไรนี่
คอนเทนต์เหรอคอนเทนต์เหรอคอนเทนต์
ดูมันถามดิ คุณแอกฆ่ามันได้บอมเลนล่างเราจะโดนแล้วคุณแอกกบฏปะเนี่ย มันจะเปิดสามป้อมแล
หาไม่เจอ้
ว
น้ำหนึ่ง
โคตรพ่อโคตรแม่คลิปจะมาแล้วคุณแอก
ไว้หรือเปล่า
บ้านเราโดนข้าวคุณแอก คุณแอ
โอ้สวย
ก
สวยสวยสวยคลิปตี
ไอ้กาสามตัว
คลิปตีคลิปตีคลิปตีสวยสวยคลิปตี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 มา
คุณแอก คุณแอก บ้านกระบึ้ม เตี้ย ผมว่าผมไม่ไหวแล้วเว้ย
ผวาแล้ว
แม่งผมจัดการเองนะ ไอตัวเดนตายไปมันก็เหลือแค่ไอไก่เอลซูตัวหนึ่งเว้ย
ไม่เหลือแล้วตายแล้วผมไม่เห็นด้วยว่ามาจากไหน ถามวาง
โทษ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 
วางหมดวางหมดมันก็
เฮ้ย
บ้าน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 
ตายตาย
คุณเอ ก
ตายตายตาย
เรียบร้อย
คุณเอก
ยิงยิงยิ
ตี
คุณเอก
งยิงยิง
ตีตีโอ้ย
เยี่ย
เหลือแปดร้อยอ่ะ
กดอย่าแพ้กดอย่าแพ้ได้นะเหลือแปดร้อยเองอย่าแพ้ไปไหม
แปดร้อยอ่ะฮะ
มันรีมันรีได้เลื่อนมันรีได้ครับฮัลโหล กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยนี่เด็ก ไม่ไหวแล้ว
มันเดือดจัดเลยดู
ไอตูเรนตัวเดียวที่กูยังไม่อยากยุ่งกับมัน
ผมมาแล้วผมล่ะ
แบบว่ากาก
ผมไม่น่ากลัวเหรอโอ้โห
เอลซูอ่ะโคตรโง่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีดิสแม่งพี่อยู่ข้างล่าง
เห็นไหมผมยิงไม่ได้อะ
เดี๋ยวผมจัดการเองเว้ยคุณแน็กมันไม่มีใครไหวผมหรอกว่า โอ้ย ไอ้ไอ้ตูเรนนี่มันจะแอบอะไรนักหนาวะ
อยากรู้เหรออยากรู้
ดีดิสมา ยืนตรงนั้นไม่ได้ดีดิสมันอยู่ข้างล่างน่ะ
ตี
นี่ไงมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอู
โอ้ย
้
พอเลยพอเลยเดี๋ยวอีกสองตัวผมจัดการเองไอ้พวก
ขาดมีวอร์ดนะดูดิวอร์ดอย่ามองไม่เห็นหน้า
เดี๋ยวผมเคลียร์เองไอ้เด็กข้างไข่สองตัวเนี่ยมันทับถมผมมันบอกผมเอาคิวก่อนมาทำคอนเทนต์อะไร
<laughs> โดนแซะ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่
โดนแซะ โอ้เสียจัดเลย content creator
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
แค่นั้นแหละเหี้ย
คืออะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ คืออะไร ร้องได้ก็ร้องมาเบาน้อง
เข้ามาดิเข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
หยอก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 
<laughs> เดี๋ยวไปหยอกมั้งนะเดี๋ยว
หยอก อย่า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 
เอาเอาสักสี่พันนะที่บ้าน
อย่าหยอกอย่าหยอกแล้วจะแตกแล้วแหม ทำไมวะ โอ้เดินเล่นไม่ได้เลยน้องแถวเนี้ย
เดี๋ยวนี้มันเถื่อนพี่พี่ชาย
โอ
มีแตหนามตัว้นี้
ขอยัดตีบ้านชิวๆนะโอ้
มาเหอะไก่น้อย
โอ้ยแค
ตายตาย่ตายตายสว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 ยแค่นี้ที่ผมต้องการเป็นเธอได้ไหมที่ตายไปก่อนตัวแรกและอีกสองตัว
อุ้ย เดินผ่านก็ตายชีวิต
ผมจัดการเองเว้ย
คืออะไรมันไม่มีครูดาวเหรอโหลเอ้ย
คิวกอดซิกแซก
ซิกแซก
คิวกอดซิก
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก เออ
คิวกอดกูซิกแซก้
โอ
ซิกแซ
ไหลไหลจังเลยอ้า
กเออโดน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 
ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 คือเหี้ยเขียวช่วยชีวิต
ไม่อยู่ให้นานคนนี้เน่แหม่
คุณแน็กต้องจบบ้านละผมว่า เอาเลยเอาเลยเลย
จบไม่ได้
ไม่ได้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 
จบ ไม่มันมาแล้วมันมาแล้วช่วยช่วยช่วยเอาตูตูเลนหน่อย
ตุ๊ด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 
ช่วยเอาตูเลนหน่อยคุณแน็กเอาตูเลนหน่อย
ตุ๊ด
เป็นเธอได้ไหม
โอ้ กดรัวๆเลยนะเว้ยผมรู้นะเว้ยเอ๊ะกดรัวๆแล้ว
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ เหลืออีกสองกีกี้เนี่ยผมจัดเองผมเปิดอันติด้วยแค่นั้นแหละ
โอ้ โห
ทำอะไรกูไอ้
เฮ้ยติดป้อมไหมเนี่ย เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำ ดูก็ทำดิดูก็ทำดิ
เอ้ย
เกียร์แล้ว
ดูก็ทำดิ
แซกซิกแซก
อย่าลืมทัดลมนะครับ
แซกไอ้เหี้ย
เอาเอ้
เอ้ยเดา
ย
ป้อม
อะไรเนี่ยโอ้
เดาป้อมเดาป้อมไอ้เหี้ย กูโดนเดาป้อม
ปรับแพ้นะปรับแพ้นะอย่างนี้
เออแพ้นะปรับแพ้นะ
แค่แค่ผมแพ้ผมแพ้ผมแพ้แต่ผมขอขึ้นตรงนี้ว่า victory ผมแพ้ เบอร์
ไอ้เหี้ยเป้าโดนป้อมกูโดนเดาไอ้เหี้ย เดาป้อมไม่เกียนเกียนจัด
โอเคครับคลิปนี้ก็จะได้แบบใสใสใสสะอาด
อืม ถามเม้นดูเอานะว่าใส่จริงป่ะ
ใครเม้นมาว่าไม่ใส่ผมลบทิ้งนะ ขออนุญาตบล็อกนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ